สิบทส่วนมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังพระควาสเกสุวิหรารติกับปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิ่ขุสังเคนาสถิงปัญจมเตหีพิ่ขุสเตหีสัเพเหวาอารหันเตหีท่าสะหีสาโลกธาตุหีเทวตาเยบุเยนาสานิปิตาหติ พระวันตังทัศนาย a พี่ขุสังคัญจะอัตโคจตุนนางสุทธาวาสกายิกานางเทวานางเอต่าท่าหสีอายังโคพระขวากเกสูวิหารติกับปีรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพี่ขูสังเกนาาทิงปัญจมเตหีพี่ขุสเตหีสาเพเหวาอรหันเตหีทัศหีจาโลกทาตุหีเทวตาเยบูเยนาสนิปิตาหอนติพระขวันตังทัศนาย a พี่ขู่สังคัญจะยานุนามยามปีเยนาพระขวาเตนุปัสสังกเมยามาอุปสังกมิตวาพระขวัตโตสันติเกปา เจกคาถาภรเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยาถาปีนามาพระวาปุริโสสามัญชิตังวาพาหังภาษาเรยยาภาษาลิตังวาพาหังสามินเชยยาเอว่าเมวาสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระวโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาพระวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังถีตาโขเอกาเทวตาพระวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอีมังทรมาสมัย ยังท่าขีตาเย,ยวะอปราชิตาสังคันติอัโขอ,อปราเทวตาภควัตโตสันติเกอีมังคาทางอภารสีตาตาพิขโวสมาหังสูจิตตังอัต,ตโนอุชุกามกังสู่สารถีวะเนตานิฆเหตวาอินทิยานิรัก,กันติปันธิตาติ อัโกอปราเทวตาพระกวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสรีเชตวาขีลางเชตวาปรีคังอินทขีลางโองหัสามาเมชาเตจารันตีสุทาวิมาลาจักขูมาตาสุทัน,ทานาาต,าตาสุสูนาคาตีอัฐโขอปราเทวตาพระกวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีเยเกจีพูดทางสรารนังคตาเสนา,านเตขมิสันติอปาญภูมิง ปหายะมนุสังเทหังเทวากายังปริปุเรศันติติอัถโกอักภควาพี่ขูอามันเตสีเยปุเยนาภิพิขเวทัสาสุโลกะธาตุสูเทวตาสันนิปฏิตาโหติพะควันตังตถาคตังทัศนายาพี่ขูสังคัญจะเยปิดเตพิขเวอเหสุงอัตติตามัทานัางอรหันโตสามมาสัมพุทธาเตสัมปิพะคกวันตานางเอตปะระมาเยว,วะเทวตาสันนิปฏิตาเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิดเตพิขเวพวิสันติ อาณาคตามทธานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระวันตานาง เอตปารามายเวยวาเทวตาสามิปฏิตาพวิสันติเสยยถาปีไมหังเอตารหิอาจิคีสามีพิขเวเทวกายานางนามานิกกิตะยิสามิพิขเวเทวกายานางนามานิเทศิสามีพิขเวเทวกายานางนามานิตางสุนาถาสาธุกังมนาศิกโรทะภาศิสามิติเอวามพันเตติโคเตพิขุพระวตโตปจัสุสงพระวาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุก ok ha so, ah ah ัสสามิยะถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริขภะรังปะหิตตาสมาหิตตาปูทูสีหาวาสันลีนาโลมหังสาพิสามพุโนโอทาตามนัสสสุทาวิปัสสนามนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกปิละวัทเวตโตอามันตยิสัทาสาวะเกสานระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชาาถาพิขโวเตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนางเตสามประตูระหูยานางอันมนุษสานทัสนัง อเปเกสตามทัทคุงสหัสังอัฏฐสตาริงสตังเอเกสาหัสานางอัมนุสานะมทัทคสูงอเปเกนันตามทัทคุงที่สาสภาพุตตาหุงตันจาสพังอภิญญาญว่าว่าิตวานาจักขุมาตตูอามันตยีสถธาสาวเกสาส,าสเนระเตเทวกายาอภิการตาเตวิชานาทภิกขโวเยโวหังกิตยีสามิกิระหิอนุปุพโส สัตตาสหัสสาวยาขาภูมิกาปิรัตวะวาอที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาพิกามงพี่ขูนางสมิติงว่านางชาสหัสสาเหมวัตายาขานันตะวันนิโนอีที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาพิกามุงพี่ขูนางสมิติงว่านางสาตาคิราติสาสยาขานานตะวันนิโนอีที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาพิกามงพี่ขูนางสมิติงว่านางอิเจเตโสราสหัสสายาขานันตะวันนิโนอีที่มันโตชุติมัน ันโตว,วันนวันโตย่าสัสีโนโมทมานาพิกามมพี่ขูนางสมิติงว่านางเวสามิตาบัญจะสตาย่าขาน,นั้นแต่ว,วันนิโนอีที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตย่าสัสีโนโมทมานาพิกามมพี่ขูนางสมิติงว่านางกุมพี่โรราชาข้าฮิโกเวปุลสานิเวสนางพินโยนางสตะสหัสสังยี่ขานางปายิรูป,ปาสติ กุมพิโราราชาข้าหิโกโสปาข้าสมิติงว่านางปุริมันจะ ouais ที่สังราชาทตาราชโถภาษาสติคันทาพานังอธิิตมหาราชายาสสิโสปุตตาปีตาสาภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตย่าสสิโนโมทามนาพิกามุงพี่ขูนางสมิติงว่านางท่าขีนันจะที่สังราชาวิรุณโหตภาษาสติกุมพันธนางอธิิตมหาราชายาสสิโสปุตตาปีตาสาภาโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยาสสินโนโมรมานาพิการโมพี่ขูนางสมิติงว่านางปัจฉิมันจะที่สังราชาวิรูปโคปาษาสตินาคานางอธิปติมหาราชายาสาสิโสปุตตาปิตาสาภาวโวอ,อินนนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโต,ว,นตว,วันนวันโตย่าสสินโนโมธามานาพิการโมพี่ขูนางสมิติงว่านงาง อุตรันจะที่สังราชากุเวโรตัรสสาษาสติยะขานางอธิปติมหาราชายสาสศิโสปุตตาปีตัสสาผาโวอินทนามามหาพลายทีิมันโตชุดิมันโตว,วันนวันโตยสาสิโนโมทมานาพิการมุงพี่ขูนางสมิติงว่านางปุริมะที่สังทาตารถโถท่าขีเนนาวิรุณทโกปชีเมนาวิรรปโคกุเวโรอุตรังที่สั่งจตารโรเตมหาราชาสามันตาจุตุโรที่สาท่าทันละมานาอัทถังสุวันเอกปิละวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอา ภูวันจะนิการสถามายากุตเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามาเสถโจะกินนุคันทุนี่คันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทะวะสูโตจะมาตาลีจิตาศีโนจะคันทะพโพนโรราชาชโนสัโโพ อาคูปัญจาสาิโคเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหาราชุพิโมทมานาพิกามุงพิขูนางสมิติงว่านางอาถาคูนภาษานาคาเวสาลาสาตัชกากรมพระลาสาตราาคูปายาคาสหาติพิยามุนาทัตตาร,รถถาจะอาคูนาคายาสสิโนเอรวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงว่านาง เยนาฆาราเชสหาสาหารันติที่พาธิชาปะขิวิสุทธจักขูวเวหายสาเตวานามชาปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอาภายันตถานาฆาราชานามาสิสุปัน,นาโตเขมากาสิ เขมะมะกาสีพุทโธสันหาหีวาจาหีอุปะวาหายันตานาคาสุปานาสารณะมะกังสุพุทังชีตาวาชิราหะเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตาโรวาสะวเสเต,เตอิติมันโตยัสสิโนกาลกันชามหาพิสมาสุราธานเวคสาเวปะจิตติ สุจิตติจะปหาราโทนมมจีสหะสตันจะพระลีบุตรานังสภเ,เวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนางราหุพระทธมุป,ปาขมงสมโยธานิพระทันเตพิขูนางสมิติงว่านางอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยตถาข้ามงวารุนาวารุนาเทวาโสโมจะยะ่สะสาสหะ เมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายาสสิโนท่าเสตทัศสทากายาสเพนานาตตวันนิโนอิทิมันโตเชิดตัวมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาพิกามุงพิขูนางสมิติงว่านางเวนทูจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคกิตาสุริยาสูปปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรักขิตา ขัตานี่ปุรักขิตวาอาคูมันทวาลาหกาวาสูนางวาสโวโเสโทสโกปาฆาปุรีนทัโททัศเสตทัสรากายาสเพนานาตะวันนิโน,โนอิทิมันโตชุติมันโตว,ว,านาวันนวันโตยัาสีโนโบธมานาพิกามุงพิขูนางสมิติงวานังอาถาคูสาภูเทวาชลามาขีสิขาริวาอาริถกาจารโรชาจาอุม,มาปุภานิภาสิโน วารุณาสาธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวาสะวะเนสิโนท่าเสเตทัสทากายาสเพานาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันวนวันโตย่าสสิโนโมทมามนาพิการมุงพิขูนางสมิติงว่านางสัมมานามหาสัมมานามนุสามนุสุตามาคิดทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาทาคูหรโยเทวาเย โลหิตวาสิโนปราคามหาปราคา,าคูเทวายาส,สิโนท่าเสเตยัศธากา,ายาสพเพนะนาตะาวานิโนอิทิมันโตชุติมัโตว,วันนาวันโตยาส,สิโนโมธามนาพิการมงพิขูนางสมิติงวานังสุกาการุมหารุณาอาคูเวฆะนัสาสหาโอทาตะไครหาปโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสะทามตาหาราคาชามิสกาจะยาส,สิโนทานายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติท่าเสตทัศธากายาสเพนะตัต นาตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทมานาพิการมงพิขูนางสมิติงว่านางเขมียาตุสิตายามากัฏกาจะยาสสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานาราติโนอาคูอาถาคูปรานิมิตาท่าเสตเถทาสากายาสเพนนานาตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทมานาพิการมูพิขูนางสมิติงว่านาง สัทเทเตเทเว,ว่านิกายาสเพนานตะวันนิโนนามันว่าเยนาอาคันฉุงเยจันเยสทัทิสาสาหะประวุฒิาชาติมขีลังโอคตินะมะนาสวังทะเขโมฆาตารางนาคังจันทางว่าอสิตาติตังสุพราม,มาประมมตโตจะ ปุตตาอิทีมัตโตสหสันนางกุมาโรติโจสจะโสปะฆา,าสมิติงว่านางสหสสะพร,รม,มาโลกานางมหาพรม,มาพิติทติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยาสสิโสท่าเสถาอิสราคูปจเจก,กะวาสาวติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจาศเพอภพิกันเตสินเทเทเวสพรมเกมาราเสนาพิกามิ ภาษาการหัสสะมันที่ยังเอทะคันหัตถะพันธาทะราเคนะพันธามาถุโวสมันตาปริวาเรีทะมาโวมุลจิฐะโกจินังอิติทถะมหาเสโนโกันหาเสนังอเปสยิปานินาตะละมาหาจะสรางกตวานะเพร,ะว,าาระวังยะถาปวุสโกเมโคทนายันโตสุสะวิชุโก ตะทาโซปจ,จุทาวติสังกุตโพอาาส,สยังวเสตันจะสพังอภิญญายะว่าวิขิตวาน่าจักูมาแตโตอมันตยี่สัทธาสาวเกศาส,าส,าสนรเตมารเาสนาพิกันตาเต,าตวิชานาถาพิขวโวเตจาอาตป,ปะมะกรุงสุตวาพุทธศา,าสาสนางบีตาราเคหิปกามงเนสังโลมัปีอินชยุงสเพวิชิตาสังคามาพยาติตายาศสีโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชชเนสุตาติ